โอ้โห
สวัสดีครับผมชื่อเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชายพงษ์พัฒน์ พงษ์ราชชื่อเล่นยามันครับ
ยามังเป็นไง
ยามาฮัท ครั้งที่แล้วออกไปคนนี่กระหึ่มเลยเป็นไงบ้างพอออกรายการไปแล้ว
ฮือฮา
ก็ เท่ครับ
โอ้โห ใครบอกใครบอก
นี่ ใครบอก
เพื่อนครับ
เพื่อนบอก
แล้วได้ฝึกอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่ออกรายการอะไรไปบ้างไหมครับ
ฝึกหนักกว่าเดิม2 เท่าครับ
เหรอ
เช่น พุ่งสูงประมาณนี้ก็เพิ่มสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ
โอ้ถ้าออกอีกสักซีซั่นหนึ่งก็ต้องสูงขึ้นไปอีก
ฮะ
แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่อีก3ซีซั่นนี่จะกระโดดข้ามตึกใบหยกนะ
โอ้โห
บ้าบอ
ไม่น่าจะใช่คนแล้วนะ
<laughs>
แล้ววันนี้ความฝันที่อยากได้คืออะไรลูก
นาฬิกาให้พ่อครับ
ให้พ่ออีกแล้ว
โอ้
ให้พ่ออีกแล้วเหรอแล้วไม่ขอตัวเองให้ตัวเองเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ แต่ละครั้งที่มาเนี่ยขอแต่ให้พ่อขอแต่ให้พ่อเลือกที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ย ทำไมคะลูก
ก็เขาให้เรามาเยอะแล้วอยากเอาของแบบนี้ให้ตอบแทนให้ท่านบ้างครับ
อ่ะ
ขอให้ทำให้เต็มที่นะครับเวทีนี้เป็นของยามั้ลครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีครับยามั้ลสวัสดีลูก ท่านคณะกรรมการครับต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือสัปดาห์สุดท้ายของรอบ semi-final
ครับ
ท่านผู้ชมที่รักชื่นชอบยามั้ลต้องรีบนะครับเพราะว่าเราปิดโหวต1 ทุ่มตรงนะครับรักยามั้ลเชียร์ยามั้ลนะครับพิมพ์ S28 ส่งมาได้ที่ 4838223 ครับ ยามั้ลลูก
ครับ
โจทย์รอบ semi-final จะยากกว่ารอบออดิชั่น
สู้ครับ
สู้นะลูกนะพี่ๆทีมงานครับโจทย์มาเลยครับ ภารกิจนี้เราท้ายามั้ล ให้ ล้มกล่องทีละกล่อง1กล่องให้เลือกขว้าง1กล่องให้เลือกเตะ ยามั้ลครับจะเลือกเตะก่อนหรือขว้างก่อนครับ
โยนก่อน
ขว้างก่อนนะครับต้องล้มทีละกล่องนะลูกถ้าล้ม2กล่องถือว่าทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ คือความยากเป็นอย่างนี้นะครับคือเวลาที่โดนเนี่ยเดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บกล่องนะครับ
โดนตรงกลาง
อ๋อ
มันจะล้มสอง
มันจะล้มสอง
คือมันจะต้อง
เร็วและแรง
เร็วและแรงครับมันจึงจะล้มทีละกล่องครับ
อ๋อ
ใช่ครับถ้ามันเบาลมจะล้มคู่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องเร็วและแรง
กล่องบนคือเป้าหมายแรกครับ ไปครับ เอาละครับ
เยี่ยม
ขว้างได้เลยนะครับ ลูกที่2ต้องเตะครับเดี๋ยวมันจะยากไปสำหรับยามั้ลนะครับ
โอ้โห
ดีขึ้นไหมลูก
ดีขึ้นเยอะเลยพี่
ได้ไหม มาต้องอย่างนี้ครับ
ไม่ครับ
โธ่ยามันก็รับปากไม่ฟังอะไรเลยลูกเอ้ย
พร้อมลูก ไปเลยครับ โต๊ะทำอะไรลูก
เพราะว่าวิถีบอลหนูกลัวว่าจะมาโดนพี่หอยกับครูง้อครับ
โอ้
คือมันแรงมากหลังจากที่โดนกล่องมันเด้งไปโดนฉาก
ครับ
แล้วหนูกลัวว่าจะมาโดนพี่หอยหนูก็เลยรีบกันพี่หอยเอาก่อน
ไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เขาอายุมากแล้วนะโก
ทางคณะกรรมการครับนี่คือภารกิจแรกเท่านั้นครับเรามีภารกิจต่อไปซึ่งโจทย์จะยากขึ้น เราจะท้าเขาดวลกับใครบางคนในสนามฟุตบอล
โอ้
ยามันครับเชิญด้านนั้นลูก ขอสัญญาณภาพจากสนามฟุตบอลครับ และนี่คือยามันนะครับมากับคุณพ่อครับ วอร์มร่างกายนะครับยามันยังไม่รู้โจทย์ครับว่าต้องเจอกับใครครับ และนี่คือคู่ต่อสู้ของยามันครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เขาจำได้
ชาริลชาปุยครับพี่ชาริลชาปุย และมีคนหนึ่งมาช่วยพี่ชาริลชาปุยครับ ไม่ได้มาคนเดียวครับมากับคนนี้ครับ พี่บาสพิรพัฒน์โนชชัยยาครับ
โอชยา
พอเห็นพี่สองคนนี้มารู้สึกไงลูก
กลัวครับ
กลัวเลย ลำพังพี่ชาริลก็กังวลไหมลูก
กังวลครับ
แล้วเจอพี่บาสเป็นไงครับ
หนักเลยครับ
แล้วใจเราอะรู้ว่าหนักแล้วสู้ไหมอะ
สู้ครับมาขนาดนี้แล้ว
นี่ มาขนาดนี้แล้ว โจทย์แรกครับนั่นก็คือการเตะฟรีคิกครับยิง3ลูกครับโดยน้องไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนเตะนะครับ ต้องเดาทางครับว่าพี่บาสหรือพี่ชับปุยครับ
เอาขวาคนซ้ายคน
ใครจะทำยังไงครับเอาหลอกครับเคลียร์บอลหลบกลางหลังครับยิงโอ้โห โอ้โห ลูกนี้เล่นทางครับ เคลียร์หลบกองหลังครับ แล้วยิงเสาไกลครับ
อือหือ
ปฏิกิริยาเร็ว
เยี่ยมเลย
ปฏิกิริยาไวมาก ลูกที่สองนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะมาไม้ไหนนะครับ พี่บาสเหมือนมาวางแผนบางอย่าง
โอ้ ถึงกับวางแผน
โอ้โห
โอ้โห
เต็มข้อครับ
เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย
โอ้โห
โอ้โห
เต็มข้อครับ
หลอกต้องหลอกเบอร์นี้อ่ะ
ไอ้ลูกนี้ไม่รู้แน่นอนว่าใครจะยิงอ่ะพี่
ใช่ครับ
จันวิ่งเข้าไปทั้งคู่อ่ะ
คือ โดนบังอยู่ครับแล้วดูดิครับ
แล้วมันลูกปั่นๆด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห คือแม่นิดเดียวครับ
โอ้โห
คือนี่เต็มข้อครับ
คือถ้าซ้ายมานี่ยากเลยนะเท้าซ้ายเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหลูกเอ้ย
มันเสียบคานบนครับ โอ้โห
โอ้โห
ลูกที่สามครับ โอ้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห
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 นี่ชมสองคนเลยนะ
โอ้โห พี่ชับปุยปรบมือให้เลยครับ
ลูกนี้โอ้โหนี่เข้าอยู่
ปัดข้ามกำแพงดูดิ
โอ้นี่
แล้วอ่ะ
โอ้โห
จะสามเหลี่ยมนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยกระโดด
โอ้โหพี่ชับปุยเสียดายครับ
ลูก
โอ้ยิงสวยนะครับ โอ้โห
โอ้โห
เข้ามุมอยู่แล้วเข้ามุมอยู่แล้ว
จะสามเหลี่ยมแล้วโอ้โหพี่ชับปุยตบมือให้เลยครับตบมือให้เลยครับโอ้โห สามลูกเซฟได้สองลูกครับ โจทย์ต่อไปโจทย์นี้ยากมากครับ เชิญเลยครับ โอกาส3ครั้งเหมือนเดิมครับต้องโดนเดี่ยวกับผู้รักษาประตูครับเป็นลักษณะการหลุดเดี่ยวครับ ใครไปก่อนครับ ไม่รู้เลยครับอ้าวไปแล้วครับพี่บาสไปครับยิงโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหสวยครับ
คมมาก
เฮ้ยถูกท่าถูกทางหมด
เรารู้ไหมพี่เขาซ้ายหรือขวา
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมครับนี่คือดูบอลตลอดเวลาเราดูเท้าหรือดูบอลลูก
ดูที่บอล
ดูที่บอลนะครับ นี่ใช้เท้าครับสวยงามครับ ลูกแรกเซฟได้ครับ ลูกต่อไปไม่รู้ใครจะมานะครับ พี่ชะปุยไปเองครับ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ร้ายเหลือเกิน
โอ้ชกแช็คชกแช็คเลยอ่ะ
สับกี่รอบเนี่ย พี่ชะปุยสับกี่ครั้งครับ 1 2
1 2 3 4 5
3 4 5 โอ้5นี่ฉีกแล้วครับ
แล้วก็ ชิป
โอ้โหสับแบบนี้ละเอียดมากครับ1 2 3 4 5
2 3 4 5 ชิป
โอ้โห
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 ต้องยอมพี่ชับปุยครับ ลูกนี้ต้องยอมพี่ชับปุยครับ ยามั้ลถ้าเกิดย้อนเวลาได้คิดว่าลูกนี้จะต้องทำยังไงครับถึงจะแก้ปัญหาได้
จากตรงนี้ เวลาเขาแตะออกข้างเขาพุ่งไปคว้าบอลที่เท้าแบบดักหน้าเลยครับต้องเร็วกว่าเดิม
ต้องเร็วกว่าเดิมโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับไม่รู้ว่าจะเป็นพี่บาสหรือว่าพี่ชะปุยนะครับ โอ้มาแล้วครับพี่ชะปุยครับ โยกโยกหลอกซ้ายหลอกขวา
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
นี่
โอ้โห
โอ้โห
ขวาจากเท้า
โอ้โหพี่ชะปุยชูนิ้วให้
โอ้โห
โอ้โห
เรียนรู้ทันที
นี่สับหลอกนะครับนี่สับหลอกไปมาแต่หลบครับ
นี่พอเห็นแล้วว่าไปทางขวาปุ๊บเขาก็โดดตะครุบเลยอะ
โอ้โห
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 โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่บาสและพี่ชับปุยครับขอบคุณครับ มากลางเวทีเลยลูก ท่านคณะกรรมการครับโจทย์รอบนี้ยากกว่ารอบออดิชั่นรู้สึกยังไงบ้างครับกับยามั้ลครับ
โอ้โหเมื่อกี้มันคือสิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือคำว่าพัฒนาการ รอบแรกโอเคพี่ชะปุยจะสับไปสับไปจะเอาให้ละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่พอทันทีที่เขาวิเคราะห์เกมออกอะครั้งที่สองเอาเขาไม่อยู่แล้วนะแสดงว่านี่มันคือเรื่องของทักษะนะแล้วมารอบนี้เนี่ยโอ้โหครูเห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนมากสู้ต่อไปนะลูกฝึกต่อไปคนอย่างหนูเนี่ยโหครูเชื่อว่าคนไทยอีกหลายคนรอเอาหัวใจมาตั้งรอเชียร์หนูอยู่ตอนนี้เลยนะลูกนะฝึกไปซ้ำๆโอเคไหม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สิ่งที่ยามั้ลน่าจะมีเหนือกว่าคนอื่นคือปฏิกิริยาที่ว่องไว นะครับเรื่องความว่าจะไปไกลแค่ไหนพี่โก้เชื่อว่ามันอยู่ที่ใจของยามั้ลแล้วว่ายามั้ลอยากจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้วยามั้ลทั้งปฏิกิริยาทั้งสรีระทั้งรูปร่างทั้งคุณพ่อคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่อยู่ background คอยสนับสนุนยามั้ลพวกเราหวังว่าวันหนึ่งในแมตช์ใหญ่ๆมียามั้ลรับใช้ชาติครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ความฝันครับทำเพื่อพ่ออีกแล้วอยากขอนาฬิกาให้พ่อครับทั้ง3ท่านครับยามั้ลเก่งขึ้นไหมครับ
ผมคิดว่ายามั้ล
เก่งขึ้นครับ
ครับ
นาฬิกาให้พ่อนะลูกนะแล้วนี่พ่อรู้มาก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
แล้วเวลาพ่อถามไหมว่าจะมาขอความฝันอะไร
ถามครับ
แล้วหนูบอกอะไร
เพราะอยากได้รองเท้าครับ
อันนี้คือที่บอกพ่อแต่จริงๆบอกพี่ทีมงานเอานาฬิกาให้พ่อ เซอร์ไพรส์พ่ออีกแล้วครับหันไปมองด้านนี้ลูก สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
โอ้ย
ยามันครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่ๆ King Power เตรียมมอบให้กับยามันครับ มีนาฬิกาลูก แล้วก็ท่านคณะกรรมการครับ ดูถุงมือครับ เห็นสภาพไหมครับ คือ
นี่เพิ่งได้ไปไม่ใช่เหรอ
เพิ่งได้ไปครับพี
แสดงว่าซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักซ้อมหนัก
่ๆไปดูตอนที่ถ่ายกับพี่บาสกับพี่ชะปุยแล้วบอกว่าคงอยู่ได้อีกไม่นานครับ คือของใช้งานแล้วเขาซ้อมหนักเขาซ้อมบ่อยดังนั้นเนี่ยจึงมีสำรองให้แล้วก็ให้รองเท้าสตั๊ดด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้มีทั้งนาฬิกาถุงมือรองเท้าสตั๊ดแล้วก็มีทุนการศึกษามอบให้ด้วย รวมวันนี้มอบให้ยามันจาก King Power 30,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
ยามันลูกและนี่คือสิ่งพิเศษสุดครับเหรียญ Super Ten เรามอบให้กับเด็กที่รักในกีฬาฟุตบอล รู้ว่าตัวเองรักอะไรชอบอะไร มุ่งมั่น ขยันฝึกซ้อมตั้งใจและที่สำคัญกตัญญูคุณสมบัติเหล่านี้ลูกจะทำให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต พวกเราเอาใจช่วยน้องยามันนะครับ ขอบคุณมากที่มา Super Ten ลูก
ครับ
ยามัน เดี๋ยวให้ ถือนาฬิกาไปให้พ่อนะลูก บอกพ่อหน่อยลูกทำไมทุกครั้งจึงเซอร์ไพรส์พ่อตลอดเวลา
ก็ครับผมทำสำเร็จแล้วนะครับก็ ที่ผมไม่บอกพ่ออยากให้พ่อมีความสุขและเซอร์ไพรส์พ่อนะครับ ก็ ผมรักพ่อนะครับ
น่ารักมากลูก พี่ๆ King Power มีของแถมจะมอบให้ โอ้ย สวยงาม สวยงามมาก
สวยมากสวยมาก
โอ้ย
สวยงามมาก
ครับ
พิเศษตรงไหนรู้ไหมครับ
เออชุด เอ้ย
โอ้
เอาใจช่วยให้หนูได้มีโอกาสไปพรีเมียร์ลีกนะลูกเลสเตอร์สนใจไหม
ภูมิใจครับ
จองไว้เลยไหมจองไว้เลยนะ ขอบคุณมากครับน้องยามันครับ
ครับ
ฟอกฮันลูกฟอกฮันเดี๋ยวเขาจะมีคัดตัว ท่านผู้ชมครับโหวตให้ยามันของเราเป็น1ใน10สุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วนะครับต้องรีบแล้วครับวันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายเราปิดโหวตตอน1ทุ่มครับพิมพ์ S28 ส่งมาได้ที่ 4838223 เชียร์น้องยามันครับขอบคุณมากยามันลูกวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ยามันเพราะปกติเวลามาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสีฟ้าไงผมไม่เคยมีใครได้เป็นโกแต่พอเป็นโกปุ๊บอันนี้เป็นครั้งแรก
ไม่เป็นโกไง เพิ่งเคยเห็น
เห็นตอนหันมาแล้วเห็นเสื้อไหม
โอ้โหตา
แววตาแวว
โอ้
แบบ
ตาแววตา
โหคือมากกว่าถุงมืออะ
ใช่ใช่
มากกว่า
จริง
ใช่
ถุงมือ